นี่พร้อมเสิร์ฟสลัดโร and น้ำจิ้ม สลัดผสมซีฟู้ดนะคะ อร่อยมากๆนะคะทุกคน อย่าลืมนะทำสูตรครูพรเนี่ย สำหรับคนที่ชอบรสจัดนะคะ สูตรนี้แหละ สุดยอดนะคะ บอกให้เลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ดีค่ะ ครูพรอยากจะกินสลัดโลนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะทำเมนูนี้ขึ้นมานะคะ ก็เข้าสวนไปเก็บแตงนะคะ แต่แตงมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ หาลูกเล็กได้แค่นี้ ได้แค่สามลูกไม่เป็นไรเราใส่แตงน้อยหน่อยแล้วกันนะคะ ผักกาดแก้วนะคะ สลัด นะ เราเอาเราเอาแค่ต้นเดียวพอ เพราะใส่นิดเดียวนะคะ แครอทก็ซื้อมานะคะ แต่อันนี้ก็ผักสวนนะคะ ส่วนจะใส่อะไรบ้างนะคะ ก็หมูยอนะคะ ปูอัดนะคะ แล้วก็จะใส่ ทูน่าด้วยนะคะ อันนี้ทูน่าในน้ำเกลือนะคะ แล้วก็จะมีแผ่น แผ่นห่อนะคะ แผ่นห่อของนี่แหละนะคะ แผ่นแป้งนี่แหละนะคะก่อนก็เตรียมเรียบร้อยนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มสลัดนะคะ เป็นหลักเลยนะคะ สลัดนะคะ แล้วก็ที่เหลือคุณก็จะทำซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีพริกรากผักชีนะคะ กระเทียม นะคะ แล้วก็มะนาว น้ำปลา ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำตาลปี๊บจึ้งหนึ่งนะคะ เพราะพรไม่ชอบหวานนะคะ ใส่จึ้งหนึ่งก็พอนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มของเรานะคะ เราจะไม่ใส่ เฉพาะน้ำสลัดนะคะ เพราะพรไม่ชอบน้ำสลัดเดี่ยวๆ อยากจะใส่ซีฟู้ดผสมเข้าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณพรก็จะไปต้ม หมูยอก่อนแล้วกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ต้มหมูยอก่อนนะคะ พอเราเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เตรียมเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือน้ำจิ้มนะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดนะคะ ตัวทูน่าเนาะ น้ำจิ้มนะ ต่อไปน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะ โขลกน้ำจิ้มเนาะ ก็เอา รากผักชีลงไปก่อน รากผักชีมันแข็งนะคะ แล้วก็เอาพริกลงไปนะคะ เทียม ลืมใส่เกลือ โอ้ ลืมใส่เกลือ น้ำตาล จึงหนึ่ง ใส่น้ำปลาลงไปนะคะสองช้อนนะคะ มะนาวสอง สองลูกเลยนะคะ ต้องเปรี้ยวอีก ใส่หมดเลยแล้วกัน ใส่หมดสองช้อนโต๊ะ พร้อมแล้วนะคะ ผักพร้อมนะคะ ผัก แตงกวาแครอทแล้วก็สลัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หมูยอ แล้วก็ปูอัด แล้วก็ ทูน่านะคะ เราก็จะทำการเอาแผ่นแป้งมานะคะ แผ่นแป้งก็ ก็ผ่านน้ำนะคะ ผ่านน้ำเล็กน้อยนะคะ ไม่ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ แค่ไม่ให้แข็งก็พอนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ทานทาน้ำใน ในเขียงก่อนนะคะ <coughs> ใส่ผัก อาจจะไม่เยอะมากนะ เพราะว่ามันจะ เพราะว่าแผ่นมันแผ่นมันมันเล็กมากนะคะ ก็ได้บังเอิญแผ่นใหญ่มันไม่มีนะคะ แผ่นใหญ่ไม่มีควรก็ใส่ไปแค่หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูยอนะคะ นี่นะคะ หมูยอ หมูยอ แล้วก็ ปูอัดนะคะ ปูอัดนี่จะแบ่งนะคะ จะแบ่ง นี่แบ่งแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ฟึบ เข้าให้นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผักนะคะ แตงกวา แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าอันนี้เอ่อ คนอื่นเขาจะห่อเองนะคะ คนอื่นเขาจะห่อเอง แต่แต่คุณพรอันนี้จะห่อกินเองนะคะ คนอื่นในบ้านเขาบอกเขาจะห่อเองนะคะ ใส่แครอทลงไป นะคะ แครอทลงไปแล้วก็ใส่ทูน่าตามด้วยทูน่าเนาะ ตามด้วยทูน่านะคะ เดี๋ยวนะทูน่าลงไป ควรชอบกินทูน่านะคะ ก็เลยนี่ ทูน่าก็จะราดลงไปบนผักเลยนะคะ นี่ ทูน่าจะใส่เยอะหน่อย ชอบกินทูน่านะคะ นี่ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ พันเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พัน มันมันใส่ผักไม่ได้เยอะ เพราะว่า แป้งมันเล็กนิดเดียวเองนะคะ จริงๆมันมีแผ่นใหญ่ๆเบ้งๆนะ แต่มัน เอ่อ จริงๆต้องใช้แผ่นใหญ่นะคะ แต่มันไม่มีขายนะคะ นี่นะคะ ฟึบฟึบ นี่ นี่นะคะ ใหญ่มากเลยอะเบ้งมากเลยดู เบ้งมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ไม่เป็นไรเราทำกินเองเนาะ เราไม่ต้องสวยงามเท่าไหร่เนาะ เราก็ทำกินใครกินเราเองเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำนี้นะคะ เราต้องแค่ผ่านน้ำนะคะ สามทีก็พอนะคะ นี่นะ พอแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ แต่อ้วนไปนะ อ้วนไป บังเอิญแผ่นแป้งมันเป็นสั้นนะ ปกติควรจะใช้แบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ แล้วตัดเองนะคะ แค่นี้เองเนาะ แค่นี้เองนะคะทุกคน เนี่ยแค่นี้ น้ำจิ้มครูพรจะ เอ่อ จะเน้นซีฟู้ดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ของครูพรนะคะ ซีฟู้ดหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใส่สลัดครีมแค่นี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มของเราเองนะคะ ส่วนคนอื่นเขาเขาจะไม่กินซีฟู้ดเยอะนะคะ ที่บ้านนี้ มีครูพรคนเดียวที่กินแบบนี้นะคะ